วันนี้ได้มีพิธีรดน้ำศพนะคะ อดีตนักแสดงรุ่นใหญ่ลินดา ค้าธัญเจริญ หลังจากที่เสียชีวิตมาแล้วนะคะ ก็คือเมื่อวานนี้ด้วยอาการปอดติดเชื้อ โดยได้มีการเคลื่อนร่างนะคะ จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ไปยังศาลาสามวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร เขตบางเขนในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาค่ะ ขณะที่คนบันเทิงนะคะ มีการร่วมส่งพวงหรีดมาไว้อาลัยเป็นจำนวนมาก อาทิพี่นัท มีเรียนะคะ พี่อั้มอธิชาติค่ะ คุณใหม่เจริญปุระนะคะ พี่บิณฑ์ - เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ แม่กอบสุขจารุจินดานะคะ พี่เปิ้ล จารุณีสุขสวัสดิ์ค่ะ คุณนัดดา วิยกาญจน์นะคะ คุณกษมา บุนนาคเป็นต้น ด้านเพื่อนคนสนิทนะคะ อย่างอาตุ๊ก เดือนเต็ม สาลิตุลนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยถึงการสูญเสียเพื่อนรัก ว่าการจากไปในครั้งนี้นะคะ ลินดานั้นถือว่าหมดทุกข์แล้วค่ะ
ล่าสุดนี่ก็คือหมายถึงว่าเอ่อความดันตกนะคะความดันตกแล้วก็มีอาการซีด ซีดพอซีดก็คือก็ ติดต่อไปที่หมอหมอก็ให้ส่งไปที่โรงพยาบาลส่งไปที่โรงพยาบาลก็เลยทราบว่าเอ่อเขามีภาวะทางไต สูง มีโพแทสเซียมมีอะไรต่ออะไรในภาวะของเขาก็คือหมายถึงว่าคนที่นอนติดเตียงอะนะคะ คือต้องพูดว่าเรื่องโรคมะเร็งอะไรเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแล้วไม่ได้กลับที่เรากังวลที่สุดตอนนี้คือกลัวว่าเจ็ดปีสิบปีมะเร็งจะกลับมาแต่ก็ปรากฏว่าเขาไม่มีแล้วแต่ว่าอันนี้มันเป็นภาวะของอย่างดาเนี่ยเขาต้องเจาะคอแล้วก็ต้องให้อาหารทางหน้าท้องใช่ไหมคะ กลิ่นอาหารก็จะเป็นเป็นภาวะของปกติของสำหรับผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่ได้ออกกำลังไม่ได้อะไรก็จะต้องมีภาวะทางไตหรือทางปอดแล้วก็ช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง ก็จะมีอาการไอมีหายใจขัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้คิดว่าจะไปนะคะเพราะว่า ฝ่าฟันกับเขามาเนี่ยแบบหนักกว่านี้ก็เคยภาวะแน่ๆคือเป็นไต ขั้นที่ห้าแล้ว แล้วก็เฉพาะร่างกายของคนอายุเยอะนอนติดเตียงแล้วก็มีภาวะไม่ไม่ไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่ก็ ไม่สามารถที่จะล้างไตได้เพราะว่าเราพูดไว้แล้วว่าจากนี้ไปเนี่ยเราจะไม่ปั๊ม เราจะไม่ทำอะไรให้เขาต้องมา มาฝืนมาฝืนนะคะต้องขอบคุณ ขอบคุณเล็กที่ สิบห้าปีเนี่ยไม่เคยทอดทิ้งดาเลยในจิตใจเราอยากให้เกิดปาฏิหาริย์แต่เราก็มาฉุกคิดว่า เราเห็นแก่ตัวไปไหม กับการที่เราจะขอปาฏิหาริย์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออะไรเพื่อให้เขาอยู่ แต่เขาไม่ได้อยู่เหมือนเรา เขาไม่ได้อยู่แบบคนที่จะเดินได้กินได้หรืออะไรได้เพราะฉะนั้นเมื่อมีปาฏิหาริย์ก็หมายความว่าเขาต้องอยู่แบบทุกข์ทรมานต่อไป วันนี้ก็อยากจะบอกว่า ถึงเวลาที่เพื่อนจะมีความสุขอย่างแท้จริง ได้เดินทางไปอยู่ในที่ที่สวยงาม
สำหรับกำหนดการในการสวดพระอภิธรรมศพนะคะจะมีขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ และจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ